สวัสดีทุกๆคนนะคะนัตตี้พลอยชมพูกลับมาคลิปนี้นะคะนัตตี้จะมาขอ REVIEW มาส์กชีสตัวหนึ่งที่ได้ลองใช้มาแล้วชอบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า OVE CLEAR นะคะ Snail Solution Collagen Essence Mask นะคะที่พิเศษมากๆคือตัวนี้เนี่ยมันจะมีสารสกัดที่มาจากเมือกหอยทากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันจะเข้มข้นมากกว่าถึง 10 เท่านะคะ แล้วก็ยังมีคอลลาเจนด้วย เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสาเหตุที่มาส์กครั้งเดียวมาส์กครั้งแรกเนี่ยจะเห็นผลได้เลยว่าหน้าดูกระจ่างใสขึ้นดูอิ่มน้ำดูฉ่ำมากๆนั่นเองนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นด้วย แล้วก็ให้ผิวกระจ่างใสผิวดูเรียบเนียนรูขุมขนดูกระชับขึ้นนะคะ ตัวนี้ผลิตจากที่เกาหลีนะคะ Made in Korea เห็นหรือเปล่าอื่นนะก็มันจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องความชุ่มชื้นนี่แหละก็นอกจากนั้นนะคะยังมีสารสกัดที่มาจากอัลฟาอาร์บูตินด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวเนื้อของชีสเนี่ยมันจะพิเศษมากๆกว่าเนื้อของมาส์กชีสทั่วไปนะคะ คือมาส์กชีสปกติที่ใช้เนี่ยเวลาที่เราแนบลงบนหน้านะคะปึ๊บปาดลงไป มันจะเด้งขึ้นมา ไม่เข้าใจว่ามันจะเด้งขึ้นมาทำไมนะคะ คือตัวนี้เนี่ยเป็นมาส์ก cotton แท้ถึง 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะบางเบานะคะ แล้วก็สามารถกักเก็บความชุ่มชื้นได้ในมาส์กชีสค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่แห้งเร็วแล้วก็สามารถแนบเนียนไปกับผิวได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดู REVIEW เพิ่มเติมดีกว่าว่า ตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษอย่างไรกันบ้างนะคะกับ OVE CLEAR ค่ะ
OVE CLEAR Snail Solution Collagen Essence Mask ค่ะ เป็นมาส์กหอยทากนวัตกรรมใหม่ที่มีความเข้มข้นถึง 10 เท่า และสารสกัดจากอัลฟาอาร์บูตินนะคะ ด้วยแผ่นมาส์ก cotton แท้ 100% จากประเทศเกาหลี จะช่วยเข้าฟื้นฟูบำรุงซ่อมแซมผิวแบบเร่งด่วน จะช่วยกระชับรูขุมขนค่ะ ลดเลือนจุดด่างดำทำให้ขาวกระจ่างใสเรียบเนียนอิ่มน้ำ ผิวดูสุขภาพดีและดูอ่อนเยาว์นุ่มน่าสัมผัสนะคะ และสามารถเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนได้เพียงครั้งแรกที่ใช้ค่ะ แถมมาส์กตัวนี้นะคะยังช่วยเรื่องสิวด้วยสำหรับคนที่แพ้สารเคมีแพ้ฝุ่นหรือว่าแพ้สเตียรอยด์นะคะ รวมไปถึงคนที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติและอ่อนโยนต่อผิวค่ะ ที่สำคัญนะคะ ปลอดภัยด้วยการการันตีจากบริษัทผู้เชี่ยวชาญจากประเทศเกาหลีนะคะ มีอย.ที่เกาหลีและก็อย.ที่ไทยเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีใช้นะคะ ง่ายๆ วางมาส์กบนผิวหน้าทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ จากนั้นก็ดึงแผ่นมาส์กออก แล้วก็นวดเบาๆเพื่อให้สารบำรุงผิวที่อยู่บนใบหน้าซึมลงสู่ผิว โดยที่ไม่ต้องล้างออกนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้เพียงสัปดาห์ละ 1-2 แผ่นเท่านั้นค่ะ
ส่วนมาส์ก OVE CLEAR ตัวนี้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาสิวนะคะ สิวสเตียรอยด์หรือว่าคนที่มีผิวบอบบางแล้วก็แพ้ง่าย ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ต้องกังวลว่ามาส์กตัวนี้จะอาจจะไม่ปลอดภัยหรือว่ามีสารอันตรายหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าตัวนี้ผ่านทั้งอย.ที่ไทย และอย.ที่เกาหลีเรียบร้อยแล้วนะคะ มั่นใจได้ในเรื่องความปลอดภัยนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยนี่เป็นกล่องมันนะคะ ก็พี่ไปรษณีย์ทำกล่องนัตตี้บุบไปนิดนึงนะคะ ไม่นิดนะเนี่ย นี่แบนไปหมดเลยนะ อันนี้เป็นกล่องมันแต่ว่าข้างในมันจะมีอยู่ 5 แผ่นด้วยกัน บรรจุ 5 แผ่นแต่ว่านัตตี้ใช้ไปแล้ว 2 แผ่น จะเหลืออยู่ 3 แผ่นนะคะ ราคาอยู่ที่ 1 กล่อง 5 แผ่นจะอยู่ที่ 470 บาทนะคะนัตตี้ก็ไปซื้อมานะคะ เห็นหลายคนที่ใช้ใน IG แล้วก็โอเค อยากลองใช้บ้างนะคะนิสัยชอบลองนี้แหละนะคะก็ไปซื้อมาลองแล้วแล้วโอเคไม่ผิดหวังนะคะ ถูกใจกับมาส์ก OVE CLEAR ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะ สนใจที่อยากจะลองใช้หรือว่าอยากจะซื้อใช้เดี๋ยวที่จะขึ้นช่องทางการซื้อเพิ่มเติมให้ที่ตรงนี้ละกันนะคะ ก็ไปติดตามก็ได้เขามีหลากหลายช่องทางด้วยกันนะคะกับมาส์ก OVE CLEAR โอเคนะคะ หมดแต่เพียงเท่านี้แล้วนะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามคลิปของนัตตี้นะคะ จะพยายามลองอะไรเยอะๆแบบนี้แหละนะคะ ก็จะมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย